แกล้งเมินน้องฟองหนึ่งวันลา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  อุ้ย สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับสู่ช่อง hiend Channel นะครับวัยรุ่นโจบอยนะจ๊ะวันนี้ตามคำเรียกร้องอย่าหาว่าพี่ใจร้ายน้องๆครับน้องๆบอกพี่มาเองนะครับว่าให้แกล้งเมินน้องฟองหนึ่งวันผมก็จะมาแกล้งเมินน้องฟองหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดน้องฟองร้องไห้ไม่ว่ากันโอเคปะโอเค
เรียกไม่ให้เกียรติกูเลย
ครั้งที่แล้วใครได้ดูบ้างว่าฟันฟ้านอ่ะโดนแกล้งเมินครั้งหนึ่งอ่ะฟันฟ้านใจแทบสลายมาเนี่ยครั้งที่แล้วหนูโดนเมินใช่ไหมคะลูกหนูโดนเมินใจสลายเลยใช่ไหมคะนะแล้วก็มีคนด่าป๊าป๊าว่าป๊าป๊าใจร้ายทั้งที่มีคนขอมาเยอะๆปัจจุบันก็รักกันใช่ไหมคะรักกันไหมรักกันมาขึ้นมาลูกมา โอ้โหปรุงรักมากกว่าเหรอครับลูกหนู
อ่ะฟอง
โอเคอ่ะพี่เมย์พี่เมย์ทำอะไรทำอะไรน้องฟองอยู่เราอะทำอะไร
เสริมสวยให้น้องฟอง
อ่าเหมือนน้องฟองเอานะทุกคนนะผมจะลองแกล้งเมินน้องฟองเอ้ยสวัสดีเอเออืมก็ก็สบายดีไอ้ตรงเนี้ยเหรอ กำแพงมันก็สวยดีอยู่แต่สวยไม่เท่าเธอหรอกตัวเอง แน่นอนอยู่แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่
ดมหูอยู่
ตอนเนี้ยกำลังดูท่าทีอยู่เดี๋ยวจะเรียกเรียกแล้วจะเรียกนั่นนั่นไปดูดูดูอ่ะเอเอว่าไงเอเออ๋อ ปัจจุบันว่าจะไปขายแล้วไอ้หมาขาวๆที่มีอยู่อ่ะขายแล้วไอ้ตัวเล็กๆไอ้ตัวเล็กๆอาจจะขายแล้วอะไรฟองๆวะจะไม่ได้แล้วอะไรฟองๆวะ
เอาฟอง
คือต้องการอะไรฮะมันต้อง <laughs> ไม่หรอกไม่รักหรอกตัวนี้จะไปขายแล้วซื้อมาก็แพงทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยทำไมคะลูก อันนี้อันนี้ยังไม่เมินนะอันนี้อันนี้แค่เกริ่นนะครับผมเพิ่งเปิดรายการนะครับตอนนี้น้องฟองก็รักมากนะครับผมรักมากปานจะกลืนกินนะครับผมอ่ะแสดงความรัก โอเคแสดงความรัก นี่นี่แค่ท่ากอดในท่ากอดป๊าอ่ะแสดงความรักลูกแสดงความรักเร็วแสดงความรักเออรักรักรักป๊าป๊า รักแล้วถ้าเกิดไม่สนใจล่ะถ้ามันสมมติไปคุยอ่ะไปคุยกับพี่เมย์คุยกับพี่เมย์
ได้
อ่ะพี่เมย์
อะไร
ทำไมเธอนิสัยอย่างนี้
ทำไมนิสัยดี
นอกจากนิสัยเหมือนหน้าตาเลยนะ
โอ้
โง่ยทำไม
ยอย่าว่าส
มองหิน้าเธอทีไรนี่ปวดขี้ไปถึงรูตุดทัศวรรษหน้าเลยเห็นหน้าเธอแล้วขี้เผื่อชาติหน้าเลยรู้ตัวไหม
ไม่รู้
เหรอโปงเป้งเลยเนี่ยโปงเป้งงงเงงเลยเออมันปิ้งตองปังตองเลยนะทุกคน
ต้องกองแก๊งเลยเหรอ
เออมันลองกองแกงเออ ทำไมไม่สนใจหนู ขอโทษได้ไหมล่ะที่เข้าไปเป็นมะลิงกิ้งก้องสารน้องกองแกงมาลองมาแรงมาปะลองปองแปงงุงงิงงุงงิงอ่ะไม่ได้เหรอ มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังโอ้โห
มันอยู่ไหนต่อจากนี้ป๊าป๊าจะขายหนูแล้วนะคะลูกฟังฟังฟัง ฟอง ฟองฟังป๊าป๊าต่อไปนี้ป๊าป๊าจะไม่รักหนูแล้วนะคะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราขาดกันนะลูก มันจะไม่มีการวอลแวร์หนูเกิดขึ้นนะไม่ต้องมายุ่งกับป๊าป๊าสิไปใส่กับไปโลดไปกับบ๊อบบี้ไปโยสิไปใส่กับไปโลดเด้อปะขาวๆเนี่ย
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ฟันฟันขาขึ้นมาลูกมาฟันฟันขึ้นมาป๊าป๊าโอ้รักกันนะคะป๊าป๊าก็มีลูกสาวอยู่ตัวเดียวนี่แหละก็คือฟันฟันเนาะลูกเนาะนอกนั้นก็เป็นลูกชายสองมีอาฟงแล้วก็กังฟูเนาะ อยากมีลูกสาวเพิ่มนะครับแต่ก็แบบไม่ได้หรอก ไปดีกว่า ไปลูกไป ไปดีกว่าเนาะ อืม ฟันฟันจ๋ารักฟันฟันนะ รักคนเดียวเลยฟันฟันเป็นลูกสาวตัวเดียวของป๊าป๊าเลยนะคะลูกรักที่สุดเลยฟันฟันรักป๊าป๊าไหมคะ รักไหมรักเหรอรักอืมรักที่สุดในโลกเลยอ่ะ ตอนนี้ต้องโมคะก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่มี react อะไรเลยก็เลยถ่ายไม่ได้เพราะว่าผมง่วงนอนนะครับผมผมก็เลยเอาเขามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ในกล้วยแล้วก็หลับอยู่ข้างในนะครับผมเป็นเมล็ดพันธุ์น้องกล้วย ใช่ไหมพี่เมย์ นอนเหรอ น้องนอนอยู่ในกล้วยน้องหลับเย้ยแล้วเขาก็จะนอนอยู่ตรงนี้กับผมนะครับเพื่อนๆนะแล้วผมก็จะนั่งเล่นเกมไปวันนี้ก็คงไม่ได้ถ่ายก็คือเดี๋ยวไปมือน้องพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ก็รักน้องไปก่อนแล้วกันนะครับผมน้องเป็นบานาน่า อ๋ออ๋อเอออ๋อตื่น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 นอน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  โอเคเดี๋ยวเราไปแกล้งน้องพรุ่งนี้แทนแล้วกัน อาวันนี้วันเช้าแล้วนะครับตาซ้ายผมเป็นไรไม่รู้บวมครับทุกคนความรักเข้าตาหรือเปล่าโอ้โห
บวมมากเลย
เอออะไรลูก ไม่อุ้ม ไม่อุ้มไม่อุ้มฟองไม่อุ้มฟองอุ้มฟงครับ
โอ้โห
มาค่ะอุ้มฟงนะครับมาอุ้มป้านมาอุ้มป้านโอ้รักรักครับครับลูกรักรักอืมรักป้านค่ะค่ะลูก โอ้รักป๊าป๊าใช่ไหมคะฟงก็รักป๊าป๊าใช่ไหมครับอ๋อมีแต่คนรักป๊าป๊าแหละลูกอู้ป๊าป๊าก็มีอยู่สองตัวนี่แหละก็มีลูกชายสองมีอาฟงแล้วก็กังฟูแล้วก็มีน้องฟันฟันเป็นลูกสาวตัวเดียวเนาะใช่ไหมคะลูกอืม
อ่ะแล้วตัวนี้ล่ะ
หมายถึงตัวไหน
ตัวข้างล่างขาวๆเนี่ย
ไหนอะตัวไหนอะ
ไง อยู่ข้าง
อื มวันนี้จะไปพาอาฟงแล้วก็ฟันฟันนะครับผมออกไปวิ่งเล่นกันนะฮะแล้วก็ให้ขนมกินนะครับแล้วก็ให้ความรักเขาทั้งวันนะครับเพื่อนๆนะอืม
ๆมุดมุด
อืม รัก
อืม
ป๊าป๊าไม่รักแล้ว ลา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 ป๊าป๊าไม่รักตัวขาวๆตัวขาวๆนั้นนะตกกระป๋อง อ่าต่อไปเราจะแกล้งเมินด้วยอะไรดีครับเพื่อนๆครับกินข้าวก็เมินหายใจก็เมินเดินเล่นก็เมินเล่นอะไรยังไงผมก็จะเมินเขานะครับเพื่อนๆนะแบบเหมือนเขาไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้เลยนะครับเพื่อนๆเหมือนไม่เคยเลี้ยงกันมาก่อนความผูกพันตลอดหนึ่งปีสองปีคือไม่มีเลยนะครับ ฟังก่อนเดี๋ยวลูก ฟังเกาะขาป๊าป๊าเยย
โอ้
พันจ๋าจุ๊บหน่อย อืมพงครับจุ๊บหน่อย ฟงครับเอารักฟงครับ มีแอบจุ๊บด้วยนะครับท่านผู้ชมฟันฟันมานี่มา
อยู่ข้างหลัง
โอ้รักค่ะฟันฟันก็รักค่ะฟันนอนลงไหม
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
เอาละครับทุกคนครับผมจะนั่งทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆนะ
น้องฟองมาหาป๊าป๊าเหรอลูก
ใครคือฟอง
โอ้นั่งลิ้นห้อยอยู่เนี่ย
เขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รัก เธอเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เหนื่อยพอแล้วก็นอนดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตาให้คนอย่างป๊าป๊าเลย
เลียพื้นเลยไม่สนใจ
หนาวขนาดนั้นเลยอ่ะ ตามมาแล้ว อุ้ยหนีออกไปไม่ได้เลยเฮ้ยแอบออกไปวิ่งเล่นซะหน่อยแล้วแบบเป็นซีนวิ่งกับลูกทุกตัวแล้วก็ไม่มีน้องฟองเอามามาเอา เอาเดี๋ยวไปวิ่งเล่นข้างนอกกันปะลูกปะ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 ลูกปะวิ่งเล่นข้างนอกกันเนาะไปไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวกันนะ ไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวดีกว่า
โอ้โห
ไปเที่ยวดีกว่าไปเที่ยวดีกว่า ไปลูกปะวิ่งเล่นกัน
โอ้
มาพูดมากอดมา
โอ้โห
อืมรักรักโอ
ขวิดแล้วนะขวิดแล้วนะ
้ มันไม่พอใจมันจะขวิดพ่อไปแล้ว
มองหน้า
โอ้โห
โอ้โห
เดินตามจริงจังนะครับเพื่อนๆนะแต่สงสารอ่ะมันเดินตามแล้วมันก็นอนอย่างเป็นกังวลอ่ะทั้งวันยังไม่ได้นอนเลยนะครับเพื่อนๆนะมานั่งรอนั่งเฝ้านั่งมองผมเนี่ยแล้วผมก็แกล้งแกล้งแกล้งผมไม่ได้นอน
เอา
เออจะเอาเม่นแล้วนะแค่เอาเม่นไปเดี๋ยวผมหนีลองหนีดูนะครับเพื่อนๆนะ ไง โอ้ยเหมือนหมามันขาดไปแบบตัวว่ะหาไม่เจอครบไหมหนึ่งสองสองตัวใช่ไหมโอเค
สองตัวเหรอ
หมามีสองตัวเนาะฟงครับฟงครับครบเปล่า
วนๆอยู่ตัวขาวๆน่ะอุ้มน้องหน่อย
สงสารฟองครับเพื่อนๆครับฟองไม่ได้นอนเลยนะครับผมนะอาจจะใกล้หยุดแกล้งแล้วนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ไปส่งน้องฟองนอนก่อนดีกว่าครับผมไป ให้มันนอนหน่อย โอเคตอนนี้เราพาน้องฟองมาเข้ามานอนแล้วนะครับเพื่อนๆนะผมจะรักน้องฟองแล้วนะครับทุกคนนะสามสองหนึ่งรักแล้ว รักแล้วค่ะ เออเออเออรู้แล้ววันนี้ไม่กอดหนูทั้งวันเลยหนูไม่พอใจแล้วถึงขั้นสุดเลยในโลกนี้คือถ้าเกิดป๊าป๊าไม่รักหนูอีกสามนาทีหนูจะไม่รักป๊าป๊าตลอดไปแล้วนะคะหนูจะไม่รักแล้วจะงอนป๊าป๊าจริงๆแล้วนะ อืมอะจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บ อืม อืม โอเคยังคะ อ่าอันนี้ยังเบากว่าน้องฟันฟันเยอะเจ๊ฟันฟันโดนอะไรรู้ไหมลูกเมินจนร้องไห้เลยแล้วงอนเลยแต่อันนี้ไม่งอนแล้วเดี๋ยวงอนแป๊บเดียว อันนี้คือเขาต้องการให้ผมอ่ะพาไปนอนที่หัวเตียงเดี๋ยวป้าขึ้นไปนอนด้วยเรียกป้าสิ ไปขึ้นไปนอนไปไหนนอนที่ตัวเองยังไงคะไหนนอนที่ตัวเองตรงไหนขึ้นไปนอนสิเก่งมากเลยต้องฟังให้ป๊าป๊านอนตรงนี้ใช่ไหมคะลูกอ่าป๊าป๊าก็นอนตรงนี้เราก็จบคลิปเลยเนาะนอนด้วยกันรักกันเนาะรักป๊าป๊าไหมห่วง โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ผมก็จะพาน้องฟองนะครับผมนอนแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะจ๊ะขอบคุณที่รับชมจนจบนะจ๊ะ
โอ้โห อยู่ใกล้ๆ
น่าจะไม่ได้นอนวันนี้น่าจะไม่ได้นอน นอนสิลูก รักอะไรขนาดนั้นนะสงสัยแบบคิดถึงทั้งวันแบบทั้งวันไม่สนใจหนูเลยหนูขออ้อนหน่อยหนูรอเวลานี้มาทั้งวันเลย นอนสิลูก สำหรับน้องๆคนไหนที่ดูช่อง hiend ทางมือถืออย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ